สวัสดีค่ะพรทิพย์ Channel ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บสะเดาค่ะสะเดาสะเดา เป็นผักนะคะ เป็นผักเป็นสมุนไพร เป็นไม้ยืนต้นนะคะ พื้นบ้านที่คนไทยนิยมนำดอกนะคะนำดอกมากินเป็นผักนะคะ ยอดอ่อนมาบริโภค โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะคะ มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีสรรพคุณทางยามากมาย วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บสะเดานะคะ วิ่งมานะคะ วิ่งมาเก็บนะคะ ทั้งเก็บทั้งถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนชมนะคะ คนปีนขึ้นไปก็สูงริบลิ่วนะคะเพื่อนๆอันนี้เขาขาย กิ่งด้วยนะคะ กิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตอนเป็นต้นกิ่งนะคะ ตอนกิ่งสะเดาขายด้วยนะ แล้วก็เก็บ ดอกสะเดาขายด้วยนะคะ นี่โยนลงมานะ เราก็วิ่งมาถ่ายวิดีโอนะคะ เขาเก็บไปขายนะคะเพื่อนๆ สะเดานะคะสะเดามีรสชาติขมจัดนะคะ ซึ่งเกิดจากสารกลุ่ม ริโมนอยด์นะคะ การบริโภคนิยมทานคู่กับปลานะคะ ปลาดุกย่าง แล้วก็น้ำปลาหวานนะคะ เพื่อตัดรสขมนะคะ เพื่อนๆกินกับน้ำปลาหวานนะคะ น้ำปลาหวานกำลังบานพอดีกินเลยค่ะ สะเดานะคะ สะเดาสรรพคุณทางยาแล้วก็ประโยชน์นะคะ หนึ่งช่วยเจริญอาหารนะคะ รสขมของสะเดาช่วยกระตุ้นน้ำย่อยทำให้เจริญอาหาร สอง ดีท็อกซ์แล้วก็บำรุงเลือด ช่วยล้างพิษในระบบเลือด แล้วก็ส่งเสริมการทำงานของตับค่ะ สาม แก้ไข้ยอดและดอกมีสรรพคุณ แก้ไข้ตัวร้อนบรรเทาอาการไข้หัวลม ก็คือไข้ช่วงเปลี่ยนฤดูนะคะ สี่ ต้านอนุมูลอิสระมีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและชะลอความเสื่อมของเซลล์ ห้า ประโยชน์ด้านเกษตรนะคะ เกษตร ใบและก็เมล็ดสะเดานำมาสกัดเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชแบบชีวภาพแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้นะคะกำจัดแมลงนะคะ เพราะว่าใบเขาขมๆนะ จะเป็นแบบเอาไปแช่ไปหมักก็ได้นะคะ ใบใบสะเดานะคะ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ ไม่ควรรับประทานในปริมาณมากเกินไปนะคะ นี่คือข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงหรือปรึกษาแพทย์เนื่องจากสะเดามีโพแทสเซียมสูงค่ะ แล้วก็สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป แล้วก็รสขมจัดนะคะ การลวกสะเดาในน้ำเดือดหลายๆน้ำ หรือเปลี่ยนน้ำลวกจะช่วยลดความขมลงได้นะคะ บางคนก็ลวกน้ำเดียวนะคะ ก็ไม่ไม่ขมนะคะ ลวกน้ำเดียวแล้วก็เติมเกลือลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็เออเอาขึ้นมาแล้วก็ล้างน้ำเย็นนะคะ ล้างน้ำธรรมดาก็จะกินได้นะคะ ไม่ขมนะคะ บางคนก็ไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งเพื่อจะได้กินกรอบๆนะคะ กินกับส้มตำก็ได้นะเพื่อนๆ เอา ลวกแล้วก็ไปตากแห้งก็จะกรอบดีนะคะ กินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็กินกับลาบปลานะคะ ลาบปลา ลาบวัว ลาบเนื้อ ลาบหมู ลาบไก่ก็อร่อยนะคะ สะเดานะคะ ส่วนมากก็จะทำเป็น น้ำพริกสะเดาหวานนะคะ น้ำพริกหวานสะเดานะคะ สะเดาลวกเพื่อนๆกินกับ มีรสหวานนะคะ เพื่อจะได้ตัดกับรสขมๆของสะเดานะคะ สรรพคุณก็มากมายนะคะ สะเดานะคะ กระตุ้นน้ำย่อย ทำให้เจริญอาหารนะคะ รสขมของสะเดานะคะ บำรุงเลือดนะคะ แก้ไข้ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ สะเดาเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลากหลาย ตั้งแต่การรักษาโรคผิวหนัง เชื้อราแบคทีเรียผดผื่น โดยใช้ใบแล้วก็น้ำมันนะคะ แก้ปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร บำรุงธาตุ เจริญอาหารแก้บิดนะคะ ลดไข้ ไข้มาลาเรีย บรรเทาอาการปวดข้อ แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แต่ละส่วนของต้นสะเดา เช่นใบ ดอก เปลือก รากแก่น เมล็ด มีสรรพคุณเฉพาะตัวนะคะ สรรพคุณของสะเดาก็ใบอ่อน ใบแก่บำรุงธาตุ แก้ไข้ แก้พยาธิ รักษาแผลในกระเพาะนะคะ ขับน้ำดี แก้ริดสีดวงคอ แก้เหา ใบส่วนใบแก่นะคะ บำรุงผิวและผม ดีท็อกเลือดนะคะ ดอกบำรุงธาตุ แก้พิษโลหิต ขับลม แก้ริดสีดวงคอ บรรเทาอาการ คันคอนะคะ ผลนะคะ เป็นยาถ่ายพยาธิ ยาระบาย ช่วยเรื่องหัวใจเต้นผิดปกตินะคะ เปลือกต้นแก้ไข้เจริญอาหาร แก้บิดมูกเลือด แก้ท้องร่วง ทาริดสีดวง ริดสีดวงทวารนะคะ แก่นขับเสมหะ แก้คลื่นไส้อาเจียน บำรุงธาตุนะคะ รากแก้โรคผิวหนัง แก้เสมหะ แก้ไข้ แก้ลมนะคะ น้ำมันจากเมล็ดก็รักษาโรคผิวหนัง ฆ่าแมลง ยับยั้งเชื้อรานะคะ ประโยชน์โดยรวมนะคะ ด้านผิวหนังก็ต้านเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัสนะคะ กลากเกลื้อนนะคะ หิดเริม สะเก็ดเงิน ผดผื่นคันนะคะ ด้านระบบย่อยนะคะ กระตุ้นน้ำดีนะคะ ช่วยไขมันนะคะ ช่วยย่อยไขมัน แก้ท้องผูกท้องเสียนะคะ เจริญอาหารนะคะ ด้านอื่นๆก็ลดน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงมะเร็ง บำรุงหัวใจ คุมกำเนิดนะคะ น้ำมันสะเดานะคะ บำรุงเหงือกและฟันนะคะ ข้อควรระวังแม้จะมีประโยชน์มาก แต่รสขมจัดนะคะ การใช้ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะหากมีโรคประจำตัวนะคะ เพราะรสขมของเขานะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการต้นกิ่งนะคะเพื่อนๆต้นกิ่งแล้วก็ ใช้เมล็ดนะคะ นี่คือสะเดานะคะนำมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะคะ ประโยชน์และก็สรรพคุณของสะเดา และก็ข้อควรระวังนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์นะคะ ขอบคุณที่รับชมมาด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ พรทิพย์ Channel ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ